นะครับ ก็ เรียนพี่น้องของเราได้รับทราบนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้นะพี่น้องมาจาก นะครับก็ยังไงก็ฝากเขาด้วยนะ ยังไงพี่น้องของเราไม่ไม่วนรับนะใครรับได้เฉพาะ ครัวเรือนละหนึ่งใช่ที่ท่านผู้ใหญ่วุฒิผู้ประสงค์นะครับชื่อ วลิน วรรณลินอะไร ห้าร้อยยี่สิบชุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเข้าใจว่าน่าจะเพียงพอนะหลวงพ่อนะนะครับเข้าใจว่าน่าจะเพียงพอนะก็ต้องขอขอบคุณประธานในพิธีท่านคุณแพรวพิสัยพุทธนประพันธ์ ของเราด้วยนะครับเวลาที่เรารับมาแล้ว รับกุ้งไปแล้วนะฮะพี่น้องไม่ต้องไปที่โดมที่โรงเรียนอีกแล้วนะครับให้กลับบ้านที่จัดเตรียมไว้ประมาณสองร้อยชุดนะครับให้ทาง ประธานในพิธีได้มอบ กุ้ง อ่า ตัวจริงเสียงจริงนะ ตัวจริงเสียงจริงป่ะลูก อ่าโอเค เจอเรา
นะครับนะก็โดยเฉพาะ นะเราเป็นผู้รับด้วยนะครับนะส่วนผู้ให้นะท่านจะใส่ก็ไม่เป็นไรนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ขณะนี้ นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะพระครูปทุมศีลาภรณ์ท่านได้ปราศัยนะพูดคุยตรงนี้ นะก่อนท่านจะกล่าวนะครับนะท่านได้จุดธูปจุดเทียนนะบูชาพระรัตนตรัย นะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราที่นั่งอยู่พนมมือ นะครับบัดนี้นะคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะก็ได้
ผม แล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู เจ้าหน้าที่นะครับของอสม ผมมาในวัดนะครับเราก็มาทำพิธี เกี่ยวกับเรื่อง บูชาไอ้ไข่นะครับ
เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ ทุกภาคส่วนด้วยนะครับท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ มอบให้กับพี่น้อง พี่น้องของเราในการช่วยเหลือนะครับ ในการช่วยเหลือพี่น้องของเราในช่วง โควิดสองพันสิบเก้าสำหรับพี่น้อง ของเราต้องขอขอบคุณและก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ แถวละเก้าแถวละเก้านะครับ เดี๋ยวตรงนี้อดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับแถบนี้นะฮะเอาเฉพาะในนี้ก่อนนะครับ ในที่รั้วแผงเหล็กก่อนนะ นะฮะ บัตร แมส นะครับแล้วก็ เจลล้างมือด้วยนะแอลกอฮอล์นะครับ อ่าเฉพาะที่มีบัตรนะครับขอความกรุณาพี่น้องของเราด้วยนะครับเฉพาะที่มีบัตรนะครับ
นะเดี๋ยวเราเข้าแถวมาเลยนะเดินเป็นระยะห่างมาเลยนะเพราะหมายความว่า นะเราเดินเป็นช่วงกติกามารยาทนะระเบียบทางสังคมนะครับ นะเพื่อนะพระองค์สร้างความประทับใจ นะครับสร้างความประทับก็ต้องมี นะระเบียบนะมีวินัยนะครับมีกฎกติกามารยาทนะครับในวันนี้ นะ